สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้วันที่ 27 เนาะค่ะ 27 กุมภาพันธ์ 2567 มื้อนี้วันอังคารค่ะ มื้ออื่นเฮาก็ได้ลุ้นกันแล้วเนาะค่ะ กับลาวพัฒนาของมาดามเด้อค่ะ หลังจากที่เข้ามารัวๆรัวๆเนาะค่ะคุณผู้ชม เข้ามาตลอดเลย มาดามคนสวย มาดามใจดีค่ะคุณผู้ชม เสียงเว้าม่วนม่วน เสียงหม่อยๆซะ ก็เลยได้ขำๆกันค่ะ เลขเข้าตลอดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้เห็นตัวเลขของมาดามค่ะ แล้วก็ติดตามตัวเลขมาดามได้ที่ช่องมาดาม Channel ค่ะคุณผู้ชม เอ้ย ช่องมาดามคำนวณค่ะ ขออภัยค่ะ พูดผิด มาดามคำนวณ เพิ่นมีช่องของเพิ่นค่ะคุณผู้ชม แล้วเพิ่นก็แบ่งตัวเลขมาให้นำค่ะ บ่ว่าสิเป็นไทย เป็นลาว ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม มาดามเพิ่นก็คำนวณเองค่ะ แล้วก็เข้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขก็ไม่เยอะค่ะ มีน้อยๆคู่ค่ะ ตัวเลข 6 คู่ บวกกับตัวเบิ้ลเข้าไปก็อีก 2 คู่ ก็เป็น 8 คู่ค่ะคุณผู้ชม เลข 8 คู่ 8 ชุดเองค่ะ แล้วก็มีเลข 3 ตัวให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม เลข 3 ตัวก็ให้มาครั้งละ 4 ชุดเนาะค่ะ ชุด 3 ตัวมี 4 ชุดเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ติดตามไว้เด้อค่ะ จะได้เห็นตัวเลขของมาดามเข้าทุกวันค่ะคุณผู้ชม เข้าทุกมื้อ ด้วยความภูมิใจที่เฮ็ดเองค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็แบ่งจินตนามา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมาดาม ที่มีน้ำใจแบ่งปัน เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งสิได้หลายๆดอก ถึงเฮาบ่ได้เล่นบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ ก็แบ่งปันให้คุณผู้ชมนำ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เพิ่นว่า ได้อะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะได้ทุกอย่าง ได้ความสุขใจ ได้ความสุขกายตามมาทีหลังค่ะ โดยไม่ใช่ที่ว่าจากคนที่เราให้นะคะ เราจะได้จากคนอื่นด้วยค่ะ อันนี้ด้วยความเชื่อเนาะค่ะเนาะ ถึงแบ่งปันค่ะ เพิ่นก็เป็นครูของเพิ่นเองค่ะ เพิ่นเฮ็ดสูตรของเพิ่นเอง เพิ่นได้เข้าเลขเข้ามาตลอดค่ะคุณผู้ชม บ่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะ ถ้าพลาดถือว่าเสียเงินหลายค่ะคุณผู้ชม ที่ไปวิ่งนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ ยิ่งคิดเองเนาะค่ะคุณผู้ชม แฮ่ง ถ้าผู้คิดเองผู้มีดวงก็โอเคอยู่ค่ะ คนเฮาก็ไปตามดวง ก็มีส่วนเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็บ่กล้าที่สิเว้าไปละลาบละล้วงไปถึงหลายค่ะ เพราะว่าด้วยความเชื่อของแต่ละคนค่ะ จินตนานำมาเสนอแค่เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของมาดามเนี่ย ก็คือเพิ่นเข้าตลอด ก็เลยอยากเว้าสู่ฟังค่ะ ย้านผู้บ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ค่ะ เข้ามาดูแล้ว อย่าเฉยเด้อค่ะ ถ้าเฉย เลขเข้ามามันถืก เลขออกตัวที่เพิ่นให้มาแล้วบ่ติดตามไว้ มื้อหน้าจะค้นหายากเด้อค่ะ มีช่องมาดามคำนวณแล้วก็จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่มีตัวเลขของมาดามเด้อค่ะ แล้วก็จะเป็นรัฐบาลไทยค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้โค้งสุดท้ายมาค่ะ แต่จินตนาก็จะลงคลิปต่อไปเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายของมาดาม ตอนแรกว่าจะลงไอ้โค้งสุดท้ายของเพิ่นก่อนเนาะค่ะ แต่พอดีก็เลยแบบเห็นพี่น้องเพิ่นลงลาวพัฒนากัน ด้วยความดีอกดีใจค่ะ ด้วยความที่แบบว่าตื่นเต้นเนาะค่ะ พอเลขมันเข้าเพิ่นตื่นเต้น เพิ่นก็เลยพากันลงกัน จินตนาก็เอาลงบ้างเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็เลยลัดมาลงไอ้ลาวพัฒนาก่อนค่ะ <coughs> ค่ะ ตัวเลขก็คือเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม มันก็มีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ถ้าหลุดแล้วปุ๊บก็เข้ามาใหม่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็ยังมีงวดหน้าอีกคือเก่าอยู่ ก็รู้ว่ามันหลุด มันหลุดเพราะหยังซี้นะ เพิ่นก็จะรู้เนาะค่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะ ผู้เฮาตามก็ได้แต่ตามเพิ่นค่ะ ตามเพิ่นพาผิดเฮาก็ผิดค่ะ โทษไผบ่ได้ เพราะว่าโทษที่ใจเราชอบค่ะคุณผู้ชม ใจเฮามักเฮาก็จั่งค่อยตามเพิ่นเนาะค่ะ สิว่าเพิ่นพาผิดก็แม่นค่ะ เพราะว่าเฮาตามเพิ่น ใส่คือว่าแม่นแท้จั่งซี้นะคะ ก็ไม่ได้การันตีว่าแบบว่า 100% เด้องวดนี้จั่งซี้ บ่ได้ว่าค่ะคุณผู้ชม คือมันเข้ามาแล้วก็ถือว่าดีไปค่ะ ฟลุกไปก็คือหลักสูตรนี้เข้าอะค่ะคุณผู้ชม ถ้ามันบ่เข้าเพิ่นก็สิปรับสูตรของเพิ่นเองเนาะค่ะ ตามแนวทางเพิ่นเฮ็ดมาค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมคงสิเข้าใจเนาะ เอาค่ะ ตัวเลขแนวทางของมาดามค่ะ มาดามคำนวณค่ะ เพิ่นคำนวณเอง เพิ่นว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปโลดจินตนา เดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นดอกว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม จะเป็นคือเพิ่นบ่น้อเนาะ นี่ขี้ร้ายแท้เนาะ <laughs> เอาเบิ่งตัวเลขกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขของลาวพัฒนามาดามเด้อค่ะ มาดามคำนวณ คำนวณเองค่ะ มาดามคำนวณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันพุธเด้อค่ะคุณผู้ชม วันพุธนี้มาดามให้วิ่งรูด 6 และ 8 ค่ะ วิ่งรูด 6 และ 8 จับคู่ให้ 67 68 69 ค่ะ แล้วก็ 87 80 89 เบิ้ล 66 88 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับตัวให้ 3 คู่ 687 680 689 686 ค่ะ ไปกลับด้วยเด้อค่ะ ไปแล้วอย่าลืมจ้ำบัตรกลับล่ะคุณผู้ชม ไปฮอดลาวแล้วบ่จ้ำบัตรกลับ อยู่บ้านเพิ่นบ่ได้คือบ้านเฮาเด้อค่ะคุณผู้ชม กลับด้วยค่ะ กลับด้วย อย่าลืมตัวกลับ เพราะว่างวดเมื่อกี้ก็เข้าตัวกลับเนาะค่ะคุณผู้ชม บ่กลับตับแตกเพิ่นว่า มันใช้ได้อยู่เด้อค่ะ คำเว้านี้เนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชมดูไว้แล้วแคปหน้าจอด้วยค่ะ ขอขอบคุณตัวเลขจากมาดาม มาดามที่แบ่งปันน้ำใจดีๆ งามๆ บ่ได้คิดเงินนำจักบาทค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมื้อใดที่มีโอกาสที่มีเงินเข้ามือเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมมาดามค่ะคุณผู้ชม ก็จะไปหาอีกครั้งหนึ่ง ไปครั้งแรกเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่อย่างดีค่ะ ได้ไปพ้อหน้าพ้อตากัน ก็พอดีแบบว่า เกิดปีเดียวกันค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอามาแล่นยามเฒ่าว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม แล่นหาสิ่งนี้ยามเฒ่า เอาเฒ่าก็เฒ่าค่ะคุณผู้ชม ไปไสบ่ได้ก็ต้องแล่นแบบนี้แหละเนาะค่ะ เดี๋ยวเฒ่าไปกว่านี้มันสิไปบ่ได้ ตอนนี้ยังไปมาหาสู่กันได้ เฮาก็ไปค่ะ เฮาก็บ่รู้ว่ามื้ออื่นอิหยังจะเกิดขึ้นเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ ก็เลย เอาแล่นได้ก็แล่น ไปเท่าที่ไปได้ ทำเท่าที่ทำได้ค่ะคุณผู้ชม แต่เลขเข้ามาดูๆ จั่งซี้มันก็เป็นตาม่วนค่ะ แม่นแล่นไปไสก็ม่วนค่ะคุณผู้ชมเนาะ แล่นหัวสักหัวขวมอยู่ก็ม่วนค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะมาดาม แล้วก็ดูตัวอย่างของเลขงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่โม้โอ้อวดค่ะ ไม่ได้โม้ค่ะ บ่ได้เว้าเล่นๆ เด้อค่ะ ของจริงของแท้ค่ะคุณผู้ชม เข้าค่ะ 8596 เข้าตัว 58 ค่ะคุณผู้ชม เข้าตัวกลับ กลับนำเด้อค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเข้าตลอดเลย เข้าตัวกลับค่ะ 5 ก็เข้า เห็นบ่ค่ะ ดูหลักเด่นของเพิ่นดี หลักรูดของเพิ่นดีๆ เด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้รูด 6 กับ 8 ก็อย่าลืมว่ามี 6 นำเด้อค่ะคุณผู้ชม เบิ่งหลักข้างบนนำค่ะ แล้วก็เพิ่นก็จับคู่ให้เท่านั้น บ่ได้นอกเหนือจากนี้ค่ะ ไม่โม้เลย อันนี้ไม่เข้า อันนี้เข้าค่ะ เข้าทั้งสามตัวค่ะคุณผู้ชม วันที่ 21 นะคะ แล้วก็วันที่ 19 เข้าที่ 3 ค่ะคุณผู้ชม เข้าหลักรูดค่ะคุณผู้ชม วันที่ 16 เข้า 39 ค่ะ อันนี้ย้อนหลังค่ะ 3990 ค่ะ มื้อนั้น แล้วก็อันนี้เข้าที่ 72 ค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ค่ะ ก็คือ ดึงยากก็ต้องเบิ่งเอาเนาะค่ะคุณผู้ชม เห็นแค่นี้ก็มั่นใจแล้วล่ะว่าเลขเข้าแน่นอนค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ จะได้เห็นตัวเลขเอาไว้ดู เก็บไว้เบิ่งค่ะ เทื่อลืมคาวเนาะค่ะ เบิ่งไปแล้ว ไปกลับด้วยค่ะ อย่าลืมค่ะ คุณผู้ชมที่ดูแล้วแค่เป็นแนวทางค่ะ ขอให้คุณผู้ชมจงโชคดี ถูกลาวพัฒนาเป็นกอบเป็นกำ ให้ได้หมดหนี้หมดสินเด้อค่ะคุณผู้ชม สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีชัย มีโชค มีลาภ ประตูดวงจงเปิดให้ทุกคนเมื่อดูช่องจินตนา Channel แล้วค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ